สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณยังคงอยู่กับ TNN สถานีข่าว 24 ชั่วโมงในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชารีพัฒนาวงศ์โพคินค่ะสำหรับวันนี้ยังคงเป็นภาค 2 ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาดินถล่มหรือแลนด์สไลด์นะคะเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาในวันนี้ค่ะเราจะมาฟังมุมมองของนักวิชาการกันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกรณีที่พูดถึงเรื่องของการจัดโซนนิ่งพื้นที่เสี่ยงภัยนอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของโครงสร้างทางวิศวกรรมด้วยนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยป้องกันแก้ไขปัญหาดินถล่มที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคตะวันตกหรือว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ในประเทศไทยได้อย่างไรเราจะมาพูดคุยกันค่ะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทธิศักดิ์ ศรลัมพ์ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยวิศวกรรมปฐพีภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อย่างที่บอกไว้คราวที่แล้วได้มีโอกาสพูดคุยกันกับท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็บอกว่าพื้นที่ที่ท่านผู้ตรวจบอกว่าเป็นห่วงมากที่สุดว่ามีความเสี่ยงจะเกิดดินถล่มเนี่ยนะคะในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยยกให้เลยสำหรับจังหวัดน่าน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ในภาคตะวันตกจะมีเพชรบุรีมีราชบุรีภาคใต้จะมีสุราษฎร์ธานีและก็นครศรีธรรมราชถ้าเรียนสอบถามมุมมองของอาจารย์นักวิชาการข้อมูลที่อาจารย์มีอยู่ณตอนนี้เนี่ย ที่ไหนบ้างที่เสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มแล้วอาจารย์เป็นห่วงมากที่สุด
ครับ จริงๆแล้วเราต้องมองภาพดินถล่มเป็นสองประเภทก่อน
ค่ะ
นะครับดินถล่มเนี่ยจริงๆแล้วเกิดได้จากมนุษย์
ค่ะ
นะครับจากการไปตัดตีนเขาบ้างจากการไปใช้ประโยชน์พื้นที่ที่ดินที่ผิดนะฮะ
ค่ะ
กับดินถล่มที่เกิดจากฝนตกหนักผิดปกติ
ค่ะ
นะครับถ้าเราพูดถึงว่าพื้นที่เสี่ยงสำหรับ ฝนตกหนักผิดปกติเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มที่ทางน่านแพร่
ค่ะ
อุตรดิตถ์นะครับอาจจะเลยไปถึงในกลุ่มของแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
นะครับอันนี้คือในโซนภาคเหนือ นะครับแล้วก็ลงมาภาคใต้เนี่ยนะฮะก็อยู่ในกลุ่มของนค
ค่ะ
รศรีนะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับกระบี่
ค่ะ
นะฮะพังงา นะครับอันนี้เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับซึ่งอาจจะเกิดดินถล่มแล้วก็ตรังอีกอันหนึ่งตรังนี้ก็สำคัญ
ค่ะ ค่ะและน้ำมือมนุษย์
นะครับ ถ้ามนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูข้อมูลนะครับที่เราเก็บรวบรวมมาประมาณ40ปี
ค่ะอาจารย์มีภาพมาให้ได้
นะครับ
เปรียบเทียบเห็นอย่างชัดเจนเหรอคะอาจารย์เป็นภาพอะไรคะ
ใช่ ใช่ครับ คืออันนี้เป็นภาพที่แบ่งประเภทของดินถล่มเป็น2ประเภทก็คือประเภทที่เกิดจากมนุษย์ส่วนใหญ่
ค่ะ
ที่เราเคยได้ยินว่ามีดินไหลมาปิดทางอันนั้นก็เกิดจากการตัดถนน
ค่ะ
นะครับหรือว่า ลักษณะมีการตัดเขาแล้วดินมาไหลทับบ้าน
อืมค่ะ
นะครับนะอันนั้นคือกลุ่มของมนุษย์ นะฮะซึ่งถ้าในรูปนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอย่างที่เห็นนี้นะครับ
ค่ะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราดูจากแผนที่ประเทศไทยที่ทั้งหมดนี้นะคะอาจารย์อธิบายให้ฟังได้ไหมคะคือเราจะเห็น มีกลุ่มทั้งสีฟ้าแล้วก็สีแดงสลับกันไป
ใช่ สีแดงเนี่ยเป็นกลุ่มที่เกิดดินถล่มเนี่ยเนื่องจากฝนตกหนักผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นกรณีของนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีที่เราเพิ่งเจอไป
ค่ะ
นะครับในอดีตที่มี ในบริเวณนี้ก็จะเกาะกลุ่มอยู่แถวแถวภาคใต้นะฮะแถวแถวตรังก็มีนะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของ กระบี่พังงาก็มีบ้างนะครับแต่ว่าเทือกกลุ่มนี้นะครับมี
ค่ะ
นะฮะถ้าขึ้นไปภาคเหนือก็จะเห็นว่าจุดที่เป็นดินถล่มจากฝนตกหนักผิดปกติเนี่ยก็ยังอยู่ในกลุ่มของอุตรดิตถ์ แพร่น่านนะครับอาจจะเลยมาทางด้านฝั่งนี้บ้างจังหวัดตากแม่ระมาด
อืม ค่ะ
ต่างๆนะครับแล้วก็แม่ฮ่องสอน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ที่มีหลงๆไปก็คือที่จันทบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์ซึ่งก็เกิดฝนตกหนักผิดปกติ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดดูจำนวนระหว่างสีแดงกับสีฟ้า
น้ำมือมนุษย์เทียบกันกับฝนตกหนักอะไรเยอะกว่ากัน
มนุษย์เยอะกว่าเพียงแต่ว่าความรุนแรงนะฮะขอบเขตความรุนแรงเนี่ยเล็กกว่าเยอะ
ค่ะ อื
นะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ฝนอาจจะตกไม่มากแต่ว่าเนื่องจากเราไปทำให้ลาดชันเนี่ยซึ่งมันปกติมันก็อาจจะชันไม่มากแต่เราไปตัดให้มันชัน
ม ค่ะ ค่ะ
มันก็ถล่มเฉพาะจุดตรงนั้น
อาจารย์มีสถิติของการเกิดแผ่นดินถล่มไหมคะว่าสถิติในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็
ความรุนแรง
ฮะ
แล้วก็การขยายพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเช็คสถิติดีๆเนี่ย
ค่ะ
นะตั้งแต่ประมาณปี 2547 เป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับสังเกตรูปนี้นะฮะจะเห็นว่า นะฮะ
ถ้าเกิดว่าดูจากรูปกราฟิกตัวนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ฮะตัวนี้นะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าก็จะมีดินถล่มเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เกิด นะครับแต่ว่า
แต่ว่ายังอยู่ในระดับ
จำนวนความถี่อาจจะไม่มาก
ไม่มาก ค่ะ
นะฮะแต่ก็เกิด
เพิ่งจะมาขึ้นพุ่งขึ้นอันนี้
ปี 47 นะฮะแล้วก็มีสลับปีบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วพอปี
ปี 47
47 เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน
ค่ะ
นะครับ
เป็นขาขึ้นตลอดเลย
เป็นขาขึ้นตลอด
อาจารย์ครับภาพกราฟิกที่เห็นนี้บอกอะไรเราได้บ้าง
บ
มีเราใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างจากภาพนี้
อกถึงสาเหตุว่า บอกถึงเป็นภาพรวมได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดินถล่มที่เกิดขึ้นบ่อยเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเกิดจากอันที่หนึ่งมันเกิดขึ้นบ่อยจริงๆตามธรรมชาติอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอันนี้ก็ต้องรอให้นักวิทยาศาสตร์มาช่วยดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันที่สองอาจจะเกิดจากการที่เรา นะบริหารเรื่องพื้นที่ผิด
อื
คือเราไม่มีการจัดพื้นที่เสี่ยงภัย
ค่ะ
เรามีการจัดแต่เราไม่มีการเข้าไปปฏิบัติอย่างจริงจัง
ค่ะ
นะฮะก็จะมีเรื่องการเตือนภัยมีอะไรแต่ว่าก็ยังไม่มีระบบป้องกัน ต่อตัวบุคคลนะที่ชัดเจน
ค่ะ
หรือทั้งสองก็คือร่วมกันอาจจะทั้งธรรมชาติด้วยทั้งมนุษย์นะเราไม่ได้จัดการเรื่อง
ค่ะ
management เรื่องคนในพื้นที่เสี่ยงด้วยมันก็เลยรวมๆกัน
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นไปได้
พอรู้แบบนี้แล้วเราใช้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เรารู้ได้บ้างคะ
สิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเรามองสมมติฐานข้อที่2ก็คือเกิดเนื่องจากเราจัดการภัยที่ผิด
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องเริ่มหันมามอง ถ้าเราประการที่1เนี่ยเราคงไปทำอะไรมากไม่ได้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือฝนฟ้าเนี่ย
คือเราหยุดให้ฝนไม่ตกไม่ได้
ใช่เราได้แต่ตามไปดูเขาว่าเขาไปยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราจัดการได้ว่าพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งน่าจะเป็นเสี่ยงเนี่ยพื้นที่ซึ่งมันอันตรายเนี่ย
ค่ะ
นะเราน่าที่จะเข้าไปนะช่วยนะดูแลประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้น
ค่ะ
แต่นี้ดูแลยังไงในอดีตก็คือใช้วิธีการเตือนภัยใช้วิธีการสร้างเครือข่ายซึ่งกรมทรัพยากรธรณีก็ทำได้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ปภ.เองก็ดีอยู่แล้ว
แล้วที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการจัดพื้นที่เสี่ยง
ครับ
คำว่าการจัดพื้นที่เสี่ยงเนี่ยมันคืออะไรแล้วทำให้ถูกต้องที่ต้องดำเนินการแบบไหนคะ
การจัดพื้นที่เสี่ยงคือ เราต้องทำสองอย่างทำสองประการในช่วงแรกช่วงแรกก็คือว่า
ค่ะ
ให้ทาง ส่วนกลางเนี่ย นะฮะเป็นคนวิเคราะห์ภาพรวมทั้งประเทศว่าตรงไหนเนี่ยมีพื้นที่ซึ่งน่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงเช่นพื้นที่ที่ชัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีร่องน้ำ
คำว่าชันนี่จะต้องเท่าไหร่คะ30
นะ
องศาขึ้นหรือยังไง
ตามงานวิจัยเนี่ยก็คือ 25-30 ถ้าทั่วๆไปที่เขาพูดกันอาจจะพูด30ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่งานวิจัยที่เราเก็บมาหลายๆพื้นที่เนี่ยเราพบว่าประมาณ 25-30 องศา
อืม
อย่าคิดว่าไม่ชันนะครับ
ค่ะ
ยืนไม่ค่อยได้เลยนะฮะ30นี่ก็ยืนไม่ค่อยได้แล้วเรานึกว่า45จะชัน
ค่ะอาจารย์
45นั่นยืนไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
ลำบากมาก
ค่ะ
25-30 เนี่ยโดยประมาณ
ค่ะ ส่วนกลางจัดพื้นที่เสี่ยง
จากพื้นที่เสี่ยง
แล้วยังไงต่อคะ
นะฮะ identify หรือว่าชี้ว่ามีชุมชนอยู่ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
เอาชุมชนเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
นะฮะคือนอกเหนือจากเอาเรื่องพื้นที่ชันเป็นตัวตั้งแต่ว่าตัวสำคัญนี่คือชุมชนอยู่ตรงไหน เสร็จปุ๊บในชุมชนเองหน่วยงานส่วนท้องถิ่นเนี่ย มีหน้าที่ลงรายละเอียดว่าถ้าเขากำหนดมาแล้วว่าพื้นที่คุณเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องมาดูว่าพื้นที่เสี่ยงของเราเนี่ยตรงไหนบ้างหลังบ้านนายนั้นนายนี้มีการตัดเขา
ค่ะ
หรือตรงนี้บ้านนางนั้นนางนี้มีร่องน้ำอยู่ไอ้ตัวนี้ไปทำอะไรไว้ไหมมีอะไรไปขวางไหม
ค่ะ
ลงดีเทล
ค่ะ
ลงรายละเอียดแล้วเสร็จแล้วก็ไปกำหนดว่าตรงไหนบ้างเป็นพื้นที่เสี่ยง แต่นี้กำหนดแล้วยังไง
ค่ะ
นะฮะ จริงๆผมข้ามลำดับไปนิดหนึ่งนะส่วนกลางเนี่ยนอกจากจะต้องระบุว่าตรงไหนน่าจะเสี่ยงแล้วเนี่ย น่าจะต้องจัดลำดับให้เขาด้วย
เสียงมากเสียงน้อย1 2 3 4อย่างนี้เหรอคะ
จัดลำดับ ทั้งประเทศอาจจะมีในทั้งประเทศอาจจะมีที่เขาทำไว้อยู่แล้วก็มีเป็นหลายหลายร้อยจุดก็ต้องจัดลำดับก่อนว่าตรงไหนเสี่ยงไม่เสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
คำว่าเสี่ยงของเราเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าตรงไหนจะเกิดก่อนตรงนี้เกิดหลังไม่ใช่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ต้องบอกว่าตรงนี้
ค่ะ โอกาส
มีประชาชนอยู่เยอะ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นแหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวอยู่เยอะตรงนี้เป็นแหล่งที่สำคัญในด้านวัฒนธรรม
ค่ะ อืม
นะหรือว่าโบราณสถาน
ค่ะ ค่ะ
จัดมาให้เรียบร้อยก่อนจัดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มจะจัดสรรงบประมาณได้ละ
ค่ะ
ว่าจริงๆมันควรจะไปลงตรงไหนก่อน
คือพอดิฉันฟังคำว่าโซนนิ่งเนี่ยโดยปกติคำว่าโซนนิ่ง ในกรณีอื่นๆเขาจะมีว่า โซนนิ่งแบบนี้นี่คือห้ามทำอะไรบ้างของเราจะมีไหมคะอย่างพื้นที่เสี่ยงห้ามทำอะไรบ้างแบบนี้
คือคงยากเพราะว่าเราก็ต้องมองว่าจริงๆแล้วประเทศก็ต้องขับเคลื่อนในระบบเศรษฐกิจเศรษฐกิจก็มาจากรากฐานของเกษตรกรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว เราน่าจะอนุญาตให้เขาทำกินในพื้นที่เสี่ยงได้
ค่ะ
ถ้าเลือกได้ก็คือให้เขาทำกินแต่ให้เขาไปอยู่อาศัยที่อื่น
ค่ะ
นะครับเรามี practice หรือว่ามีการปฏิบัติของชนชาวเหนือชาวดอย นะครับซึ่งเขาก็ไปทำกินในร่องน้ำ
ค่ะ
ซึ่งนานๆทีน้ำจะหลากมาเช่น 4-5 ปีจะหลากมาแต่เขาก็ไม่ประมาทเขาก็ไปปลูกข้าวปลูกอะไรแต่เวลาเขานอนเนี่ยเขาขึ้นมานอน
บนดอย
บนดอย
ค่ะ
มันก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ทำกินได้อันนี้คือระดับที่1ทำกินได้นะฮะแต่อยู่อาศัยที่อื่น
ค่ะ อ่า
ระดับต่อไปถ้าเกิดว่าไม่มีทางได้เพราะพื้นที่ทำกินน้อยมีแต่พื้นที่ชันจะต้องอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วทำกินตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือรัฐจะต้องเข้าไปสร้างระบบ ป้องกันภัยให้เขาที่ไม่ใช่เฉพาะระบบเรื่องการเตือน
ค่ะ
จะต้องเป็นระบบซึ่งมีโครงสร้าง นะฮะโครงสร้างทางวิศวกรรมหรือโครงสร้างในการป้องกันไม่ให้น้ำหรือว่าดินเนี่ยมันมากระทบกับหมู่บ้านหรือมากระทบน้อยที่สุด นะเช่นมาแล้วก็ฉีกออกไปอีกทางหนึ่งหรือทำเป็น ช่องลัดไปถ้าเกิดว่ามีน้ำหลากมาก็ไปอีกช่องหนึ่ง
ค่ะ
ต้องมีการ protect หรือว่ามีการป้องกันนะหมู่บ้านนี้อย่างดีนอกเหนือจากระบบเตือนภัยที่เราทำได้ดีอยู่แล้วในปัจจุบัน
ค่ะเอาเป็นว่าในเบื้องต้นนะคะได้พูดคุยกันกับอาจารย์อาจารย์ก็อธิบายให้เราได้ฟังถึงเรื่องของการเกิดแผ่นดินถล่มนะคะว่าจะแบ่งออกเป็น2อย่างด้วยกันอย่างแรกเนี่ยเป็นแผ่นดินถล่มที่เกิดจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมามากแบบผิดปกตินะคะ
นะครับ ครับ ผิดปกติครับ
แล้วก็อย่างที่2คือเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์นี่แหละที่ทำให้สภาพแวดล้อมของธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
นะคะมีการปลูกพืชที่อาจจะไม่ได้เหมาะสมนักในแต่ละพื้นที่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเอาเข้าจริงๆเนี่ย เรื่องของภัยธรรมชาติเรื่องของน้ำฝนที่ตกลงมามากเกินไปนี่จะทำให้พื้นที่ที่ประสบดินถล่มมีปริมาณความรุนแรงของการเกิดเหตุมากกว่าด้วยน้ำมือของมนุษย์นะคะทั้งนี้และทั้งนั้นค่ะณเวลานี้เนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของการจัดการพื้นที่การบริหารพื้นที่อย่างเหมาะสมนะคะซึ่งภาครัฐหรือว่าหน่วยงานส่วนกลางนั้นต้องเข้ามาดำเนินการธรรมชาติของเราเปลี่ยนแปลงไปจึงทำให้เราได้เห็นปัญหาแผ่นดินถล่มที่หนักมากขึ้นนับตั้งแต่ปี
ใช่
2547 เป็นต้นมาอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการป้องกันสามารถที่จะดำเนินการได้นอกเหนือจากจะมีการจัดโซนนิ่งพื้นที่เสี่ยงภัยไปแล้วแต่ว่าเรื่องของการป้องกันเนี่ยนะคะมีอยู่หลากหลายวิธีการบางครั้งก็ต้องยอมรับนะการเมืองเองก็เคยพูดค่ะว่าการป้องกันนี้ทำได้ยากแต่ถ้าเกิดทำจริงๆทำได้แต่ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะสูงวิธีการที่ว่านี้จะสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างพักกันสักครู่หลังจากนั้นในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ครับ